สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น map อัปเดตของ map Steal a Brainrot กันนะครับ เป็นรอบนี้ Steal a Brainrot อัปเดตเป็น map ซากุระนะครับ มีวงแหวนมีหลายขั้นตอน อันนี้ตอนที่เป็นงานมาตอนงานของลิงนะครับฝีตน ตอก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  รู้สึกว่าจะเป็นกิจกรรมของท่านประธานาธิบดี หรือเรียกง่ายๆว่า สหรัฐอเมริกานะครับ อันนี้โอ้ยอันนี้กิจกรรมปูมาครับ กิจกรรมปูมา มันบังบนสายตาผมหมดแล้วโอ้ อุ้ยตัวใหม่เข้ามา ตัวใหม่เข้ามาครับ เป็นตัวอันนั้นต้องใช้ ต้องใช้เนอร์ไมฮัตปอดโอ้ยโคโคฟันโต้ครับ ตัวนี้เป็นโคโคฟันโต้นะครับ อันนี้เป็น lucky block แอดมินกันนะครับ ขอให้ติดสถานะ ปูหรือไม่ก็แมวแคทหรือไม่ก็มาเตโอฝาทุฝาทุ มาขอติดสถานะ อุ้ยเหมือน lucky block ทาโก้ก็จะมาด้วยนะครับ ขอให้ติดทั้งสองสถานะเลย รู้สึกว่าแอดมินจะติดสถานะเดี๋ยวอุ้ยฟื้นก่อนฟื้นก่อนเดี๋ยวกิจกรรมปูมาเดี๋ยวฟื้นไม่ทัน ทาโก้ติดสถานะเขาเลยครับ ทาโก้ติดน้อยมากอ่ะ คุยติดมาเตโอตอนนี้เอ้ยติดมาเตโอติดมาเตโอ ซื้อเลยซื้อเลย ซื้อเลยจังหวะนี้ ตอนนี้ก็ซื้อมาเผื่อแก้ไว้ก่อนแก้ขัดแก้ขัดเผื่อได้เผื่อดวงดีโทโบไม่อยากได้อ่ะมันไม่ โทโบมันไม่ค่อยคุ้ม ตัวใหม่อุ้ยผมตอนนี้ได้มาอยู่3กล่องครับ3กล่อง อุ้ยลาวากาฟุกุนิตะมา เกมแจกลาวากานะครับอุ้ยตอนเลือตอนล่า ติดบัฟใหม่ด้วย ติดบัฟกรรมฝาถู อู้ใส่หมวกใส่หมวกไม่เป็นไรนะเก็บเอามาก่อนเอามาก่อน คุณซัมมี่มาซัมมี่ซัมมี่ซัมมี่ติดนิ้วเป้ง อุ้ยลิงขอให้ติดลิงขอให้ติดสถานะเยอะลิงอะลิงขอให้ติดสถานะเยอะ อุ้ยติดสถานะไฟแล้ว ติดสถานะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมขออีกขออีกเจนเดียวเจนเดียวขออีก ไอ้ย่าซื้อก่อนเลย โอดินมา โอดินไม่อยากได้โอดินกากมากเลยอะ ไม่เก็บไว้ว่ะอุ้ยบ้านแอดมินมา ขอเอาแฟมมี่สไปเดอร์นี่แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาเอาเพิ่มเผื่อมีตัวฟรีเข็ด เอาไว้ก่อนเลยมา ขอดูอีกทีมีอีกไหมมีอีกไหมขอดูอีกหน่อย ไม่มีชั้นแรกไม่มี secret ชั้นสองโอ้ไม่มี secret คุยเก้าอี้มาเก้าอี้มา เก้าอี้ขอติดสถานะ เยอะๆเยอะๆ พุก็ได้พุ หรือไม่ก็แมวแคท หรือไม่โอ้ยกูอุ้ยติดแบบนี้บัฟนี่แพงมาบอกไว้ก่อนเลย มาติดอีกติดอีกพุเอาพุมาก่อน ไม่มีตัวอะไรมาเลยอุ้ยพุมาแล้วพุมาแล้วซื้อเลยอย่างนี้ซื้อเลย ซื้อเลยอุ้ย ตัวอะไรมาอุ้ยเก้าอี้ร่างใหม่เก้าอี้ร่างใหม่ขอศพที ขออุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย 1% ออกทุกคน1%ออก อุ้ย1%ออกโอ้ my god โคตรดวงดีอะวันนี้ เชี่ย2.2 ล้าน ทิปปี้ท็อปปี้ท็อปปาทิป้าไม่อยากได้อะ มันไม่ใช่ใช้การ rebirth ด้วย rebirth ต้องใช้โทโบ แถมเงินขาดอีกเยอะค่อยเอาเปิดสักกล่อง เปิดขอได้ทีวีโอ้ย ไม่เป็นไรลองจากทีวีเฮ้ยตัวแมงสาบ 4.5 ล้าน ติด buff อีกทีติด buff ฉลาม buff ฉลามต่อหน่อย buff ฉลามต่อหน่อย buff ฉลาม buff ฉลามตอบหน่อยตอดเอ้ยไม่ตอดสักทีซื้อเลยไหม ตอดสักนิดได้ไหมอ่ะโอ้ซื้อเลยซื้อเลยมา อุ้ยแอดมินมา lucky block แอดมิน ขอติดสถานะ ติดสถานะเถอะติดสถานะเถอะติดก็ติดแค่สถานะเดียวไม่คุ้มเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้ติดต้อง2สถานะ ดูเชิงถ้าได้น่าจะได้ของดี ซื้อเลยซื้อเลย อุ้ย lucky block มา ไม่ค่อยอยากได้ lucky block นี้อยากได้ lucky block เบลกอตนี้ไม่ค่อยคุ้ม อยากได้ lucky block แอดมิน อุ้ยอุ้ยแอดมินนะครับตอนนี้แอดมินติดสถานะบาฟิลนะ โอ้ยโอ้ย จะซื้อมีอีกไหมมีอีกไหมไม่มีจะซื้อนะ ซื้อเลยว่ะ อู้ตัวใหม่ไม่ ดูพอไม่อยากเก็บไว้แค่ดูไว้ดูพอไม่อยากเก็บไว้ เปิดเลยมากล่องแรก ฟรีเขตมา ฟรีเขตมา67อุ้ยฟรีเขต1ฟรีเขต1 67 67ไม่ออกอุ้ยเฮียมันโคตรกาก67อุ้ยนกกากกากกากขายเลย ขายทิ้งให้หมด อุ้ย 4.8 ล้านติด bubble gum จะน่าจะ5 ล้านขึ้น โอ้ไม่ติด มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมเนี่ยเออมีอีกไหม มีอีกไหมเนี่ย ซื้อเลยวะ ไม่มีสถานะละ คือโคโค่มา โคโค่นี้จะเอาดีไหมวะไม่เอาไม่เอา อุ้ยแอดมินมา3กล่อง lucky block แอดมินมา3กล่อง ติดแผงนะเยอะๆนะสาธุ อุ้ยกล่องแรกติดกล่องแรกติดทาโก้ กล่อง2ติด bubblegum กล่อง3ติดโก้3กล่องเอาอะไรเนี่ยโอ้หลุดอุ้ย โอเคกลับเข้ามาใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้เข้าอยู่ในเซิร์ฟน้องนะครับอยู่ในเซิร์ฟน้องยีราฟมาตัวแรกไม่เอา ท็อปปี้มาเอา1ตัวก่อน ท็อปปี้ท็อปปี้ทิปะทิปะ อุ้ยโคโค่มาเอาด้วยเอาด้วย โคโค่ฟันโตอิลิฟันโต รู้สึกว่าอุ้ยมีคนจะมาแย่งใช่หรือไม่ เหมือนมีคนจะมาแย่งใช่หรือไม่กลัวแล้วมีคนมาแย่ง ต้องแย่งซื้อสินะ อย่ามาอย่าอย่าอย่า น้องพี่ขอน้องน้องพี่ขอ น้องพี่ขอได้ไหมนี่โอ้ ขอตัวเดียวขอหน่อยละ อย่าน้องอย่าอย่าอย่า อย่าน้องอย่าฟันฟัน อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามา อุ้ยเชี่ยมันตี อย่าน้องน้อง อย่าน้องอย่า เอาโคโค่ด้วยเอาโคโค่ด้วยไหนก็มาเอาโคโค่หน่อย เฮ้ยฟัน อย่าน้องอย่าพี่ขอร้อง มิโนฟ่าอีก ได้แน่นอนแบบนี้ หวานเจี๊ยบได้2ตัวติด ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ แค่นี้ครับเจอกันคลิปใหม่นะ